สวยทนถึกต้องคันนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า สีเทาดำท่านใดถึงการมองหารถ อัลติสมือสองผมแนะนำเลยที่นี่ครับเพชรยนต์ติดต่อผมน็อตเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ก็มามาดูตัวรถนะครับตัวนี้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองตัวนี้นะครับไม่น้อย หนึ่งแสนสี่พัน โลเท่านั้นเองตัวนี้นะครับท่านใดที่หารถมือสองนะครับก็ติดต่อผมน็อตเพชรยนต์นะครับมีเบอร์อยู่ด้านล่างแล้วเนาะก็ท่านใดดูคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ผมหน่อยเนาะ ท่านใดที่สนใจรถรุ่นใดยี่ห้อใดอยู่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับอ่ะมาดูตัวรถนะครับตัวรถนะครับของเราเป็นสีเทาดำนะครับดูครับไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยตัวโลโก้ยังเงาเงานะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมสองเส้นนะครับสีรถ อ่าเลขทะเบียนนะครับเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งเลขทะเบียนค่อนข้างสวยนะกทมด้านล่างนะครับเป็นสีดำนะครับดำเข้มเลยอ่ะดูหลอดไฟของเราครับหลอดไฟของเรานี่หลอดมันติกนะครับตัวนี้หลอดใสๆเลยไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับด้านล่างเนาะนี่แล้วมีไฟ daytime ด้วยนะครับคุณลูกค้านี่ตัดกับตัวเส้นโครเมียมด้านบนอีกดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยเฉียบ ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยเลยอ่ะมาดู ล้อหน่อยตัวล้อแม็กของเรานี่ครับ แม็กอลลอยแม็กอลลอย two-tone สวยๆเฉียบๆนะครับไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยผมซูมลูกค้าดูเลยนี่ครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังดิสเบรกนะครับตัวนี้นะครับตัวยางของเรานะครับ ตัวยางของเราตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวนี้นะคุณลูกค้าออกไปกับเรานะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับตัวยางนะครับหัวอ่าตัวยางไม่มี ดอกยางนะครับยังมีดอกนะครับไม่โล้นไม่เกลี้ยงนะครับคุณลูกค้าออกรถกับเรานะครับขับได้เลยนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้นะครับคันนี้ฟรีดาวคันนี้ฟรีดาวนะครับรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นก็มีรถของตัวเองได้แล้วนะครับนี่ครับตัวสัญลักษณ์ครับ วี วี ที ไอ นะครับดูเส้นตัดนี่ครับเฉียบๆคมๆไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเนาะนี่ตัวรถผมให้คุณลูกค้าดูไกลๆเลยนี่อ่ะ ตัวไฟเลี้ยวนะครับตัวกระจกเราเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ เห็นระยะไกลเวลาเลี้ยวนะครับนี่อ่ะมาดูที่เปิดประตูที่เปิดประตูดีไซน์แบบมาได้ค่อนข้างสวยนะครับตัดกับเส้นโครเมียมดีไซน์มาได้สวยมากเลยขอบกระจกครับเส้นโครเมียมนะครับนี่เห็นไหมครับ กระจกตัวนี้นะครับกระจกเราติดฟิล์มให้นะครับกระจกนี้ฟิล์มมากับตัวรถนะครับฟิล์มรอบคันมีล็อกอัตโนมัติด้วยตัวนี้ครับ central lock เนาะอ่ะมาดูภายในกัน ตัวรถของเรานะครับไม่เคยถูกชนด้านข้างนะสังเกตง่ายๆเลยดูนะครับมีน็อตน็อตนะครับตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเคยถูกถอดแสดงว่ารถตัวนี้ต้องเคยถูกชนด้านข้างหรือทำสีนะครับตัวนี้ไม่มีร่องรอยการถูกถอดแสดงว่าน็อตไม่เคยถูกทำนะครับนี่ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยเป็นไงครับมีรอยบุ๋มไหมมีรอยยุบไหมไม่มีนะครับนี่ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยเป็นไงครับเสียรูปไหมไม่มีเสียรูปเนาะสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่สภาพเดิมๆโรงงานภายนอกสีเทาดำภายในสีดำแบ็คสวยตัดกับสีเบจนะครับแล้วก็สีเงินนะดีไซน์มาได้สวยค่อนข้างตัวเปิดเป็น โครเมียมนะครับตัวนี้อ่ะประตูมีอะไรบ้างนี่ครับลูกเล่น มีลำโพงช่องใส่แก้วนะครับ ที่วางแขนนะครับ ตัวนี้นะ ที่พักแขนนะครับ มาให้อีกอันหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นหนังนะครับ อ่านี่ที่เปิดประตูที่เปิดกระจกนะครับ โอเค ดีไซน์ได้สวยมีลำโพงให้สองตัวนะ ตัวนี้ลำโพง tweeter นะครับ มีสองฝั่งเลยด้านข้างคนขับ แล้วก็ของคนขับนะครับ แล้วก็ลำโพงอยู่ด้านล่างอีก ตัวลำโพงของเราตัวรถของเรานะครับ เป็นลำโพงตัวนี้นะ ลำโพงตัวนี้ดังดีมากเลยนะครับ ตัวรถค่อนข้างจะดีนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีอ่ะมาดูประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับอ่ะอันนี้นะครับ ดูที่เปิดสวยๆมากเลย เป็นโครเมียมนะครับ ตัดออกมาได้สวยมาก นี่เป็นไงครับอ่ะผมเปิดให้คุณลูกค้าดูเอเป็นไงครับ ไม่มีร่องรอยการถูกชน หรือรอยยุบรอยเสีย หรือรอยข่วนนะ ดูจากข้างในเลยอ่ะลูกเล่นตัวที่สองอ่ะลูกเล่นตัวประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีนี่ครับ เพิ่มมาคือระบบล็อกเด็กป้องกันเด็กนะครับ ไม่ให้เด็กออกจากข้างในนะครับ เป็นระบบ safety นะครับ safety อีกรุ่นหนึ่งอ่ะตัวนี้เนาะประตูมีลูกเล่นอะไรบ้างตัวนี้นะครับ มีนี่ครับช่องเก็บแก้วน้ำให้นะครับ ที่พักแขนตัวนี้เป็นหนังนะครับ อ่า รับกับศีระแขนนะครับ วางแล้วไม่เจ็บนะครับ ตัวนี้อ่าที่เปิดกระจกที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ตัดด้วยเส้น ตัวนี้โครเมียมนะครับ ตัดด้วยเส้นเงินเนาะโอเค ดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยกับตัวสีดำดูดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะผมไล่คุณลูกค้าดูตัวรถนะครับ ไม่มีรอยถูกถอดนะครับ ตัวนี้เนาะอ่ะนี่นะครับอ่ะฝั่งนี้นี่นะครับ มีรอยถอดอย่างนี้แสดงว่ารถคันนี้ต้องเคยไปทำสีมานะครับ ถ้าทำสีอย่างนี้แสดงว่ารถอาจจะเคยถูกเฉี่ยวนะครับ แต่ไม่เคยถูกชนหนัก เพราะดูจากรอยเนี่ยครับดูง่ายๆเลยนี่นะครับ ผมไล่ให้คุณลูกค้าดู อย่างนี้น่าจะเป็นรถทำสีไม่ใช่รถถูกชนนะครับ ถ้ารถถูกชนอาจจะตรงนี้จะมีรอยยุบนะครับนี่อ่ะมาดูล้อหลัง ล้อหลังเป็นไง ล้อหลังนะครับอลอยโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะนี่ ตัวนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงานน็อตห้ารูน็อตห้ารูนะครับดิสเบรกหลังนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าล้อขอบสิบหกนะครับ ตัวปียางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเค ถือว่ายังไม่เก่านะครับ ปียาง ยี่สิบสาม เนาะคุณลูกค้าเอารถทางเรานี้ไปขับได้เลยนะ ตัวนี้นะครับ คือบัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวน์ด้วยนะครับ มีสดก็ซื้อมีผ่อนก็ดีนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ คุณลูกค้าอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อย นี่ ท้ายดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวย นี่ครับ ท้ายนะครับ ท้ายใหญ่ๆ เก็บของได้เยอะไปต่างจังหวัดนี่ปัญหาแน่นอนดูตัวโลโก้ครับ เป็นไงครับ เงาเงาวับวับสวยๆเลย ตัวนี้นะ นี่ ตัวโลโก้เงาเงาวับวับสวยๆเลยนี่นะครับ ตัวหนังสืออยู่ครบ ไม่มีขาดไม่มีหายยังเงานะ นี่ดูหลอดไฟครับ เป็นไงครับ ไฟแดงไฟเลี้ยว ไฟเบรก ชัดเจนนะครับ ตัวนี้คุณลูกค้า หลอดไฟติดทุกดวงนะครับ หลอด แอล อี ดี เนาะอ่ะเลขทะเบียนชัดเจนนะครับ เจ็ดเจ็ดหกหนึ่ง ไม่มีขาดไม่มีหายกทมนะครับ ดูไกลๆอย่างนี้ค่อนข้างจะสวยนะ มีลูกเล่นนะครับ ตัวนี้จุดปลอดภัยให้คือเซนเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์หลังสองจุดเนาะตัวนี้อ่า มาเปิดท้ายดูข้างในกันหน่อย โอ้โห จุๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้นะ ตัวรถของเรานะครับ จะแถมนะครับอะไหล่สำรองให้กับคุณลูกค้าด้วยจะเป็นนี่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ชุดนะครับ ชุดนี้ไปกับตัวรถนะครับ เป็นล้อนะครับ ล้อนะครับหนึ่งล้อแล้วก็ชุดแม่แรงนะครับ แล้วก็ชุดเปลี่ยนนะครับ ไปกับตัวรถเลย ตัวนี้ก็คือคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ เวลามีปัญหานะครับ เวลารถเกิดยางรั่วกลางทางคุณลูกค้าสามารถถอดเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้ไปกับตัวรถด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่ะตอนนี้รถของเราไม่เคยถูกชนท้ายนะครับ สังเกตง่ายๆเลยดูนี่ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ โค้งเหมือนเดิมไม่เสียรูปนะครับ ไม่เสียรูปนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยว ตัวกลมอย่างนี้กลมเหมือนเดิมนะครับ กลมเหมือนเดิมนี่นะครับ ผมไล่คุณลูกค้าดูเลย นี่ครับกลมเหมือนเดิมไม่เสียรูปนะครับ อย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนท้ายนะครับ อ่าโอเคอ่ะมาดูภายในกันดีกว่า ตอนนี้โอเคและท้ายใช้ได้แล้วล้อดิสเบรกหน้าหลัง ค่อนข้างปลอดภัย อ่าตัวนี้ครับมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ นี่ครับห้องผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้เนาะก็อ่าเหมือนเดิมครับ ประตูด้านหลังเนาะตัวนี้เป็นช่องเก็บแก้ว ค่อนข้างให้ที่เก็บแก้วน้ำมาเยอะนะครับ นี่ที่พักแขนเป็นหนังตัดดีไซน์ดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยอ่ะดูเบาะข้างหลังเป็นไงครับ ใหญ่ไหมกว้างไหมลึกไหมครับ ดูครับสี สีเบจนะครับ ดูสะอาดมีสไตล์ดูดีนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการแบบความสะอาดความหรูหราผมแนะนำคันนี้เลยนะครับคันนี้เลยแนะนำเลยนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ราคาผ่อนผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน เอง ซื้อสดได้ก็ซื้อซื้อผ่อนได้ก็ดีครับ หรือวางดาวก็ได้ตัวนี้ฟรีดาวนะครับคุณลูกค้า อ่าอ่ะมาดูข้างในมีอะไรบ้างตัวนี้นะครับ มีที่ยึดแขนให้นะครับสี่มุมมีหลอดไฟตรงกลางให้นะครับ หลอดไฟตรงกลางให้คุณลูกค้าอีกอ่ะหลอดไฟตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้คุณลูกค้าดู หลอดไฟเราติดนะครับ ตัวนี้ อ่า ติดทุกหลอดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในต่อ ตัวนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่ารถนะครับ อยู่ระหว่างตัวนี้นะครับ เรานำเบาะหน้านะครับ ไปตกแต่งภายในนะครับ เพราะว่าเบาะตัวหน้าเนี่ยอ่าน่าจะมีปัญหาเราไปตกแต่งให้ไปทำให้คุณลูกค้านะครับ เราเลยถอดเบาะหน้าไปซ่อมให้คุณลูกค้าเอารถกับเราจะได้เหมือนรถมือหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับมาดูประตูที่พักแขนนะครับของคนขับนะ มีลูกเล่นอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับ เป็นหนัง นี่ครับให้ดูครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ อันนี้ที่เปิดกระจกเปิดปิดกระจกนะครับ ที่อ่าล็อกประตูล็อกกระจกนะครับอ่าที่เปิดปิดประตูนะครับ ตัวนี้โครเมียมเนาะอ่าอันนี้เส้นตัดเงินออกมาดีไซน์ได้สวยที่วางแก้วลำโพงลำโพง tweeter โอเคนะครับ ลูกเล่นเยอะ ข้างในนะครับ ตัวรถของเราอ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าเลยแล้วกัน เอาแบบอย่างนี้เลยแล้วกันขอเข้าคุณลูกค้าดูเลยนะครับ ตัวรถของเรานะครับนี่อ่า ตัวรถของเรานะครับ คุณลูกค้าโดยพวงมาลัยนี้สามารถปรับได้นะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ พวงมาลัยของเราตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ลูกเล่นของเขาพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับทางวิทยุได้นะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ เปิดปิดอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทดู ตัวรถของเรานะครับเป็น boost อ่าตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับ ตัวนี้นะกุญแจอ่ะนี่ครับ กดเหยียบคันเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็อ่านี่นะครับ เป็นไงครับแอร์ความรู้สึกแรกเลยคือแอร์ตีหน้าเลยครับแอร์เย็นมากเลยตัวนี้นะครับ นี่ครับแอร์ครับดีไซน์ออกแบบได้ดูหรูหรานะครับ สวยอ่าแอร์หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานี่ครับ เป็นไงครับอ่าพัดลมตัวนี้เนาะโอเค ชัดเจนนะครับ นี่ชัดเจนแอร์ชัดเจนมีช่องหนึ่งสองสามสี่นะครับแอร์สี่ตัวแอร์เป็นแอร์ auto นะครับไอแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ manual นะครับแอร์ manual คุณลูกค้าปรับเอาเองนะครับ ตัวนี้หมุนได้นะครับพัดลมแอร์แรงได้สูงถึงสี่ตัวนะครับ ตัวนี้เนาะอ่าโอเคอ่ะเปิดให้อยู่แบบนี้นะครับ มีระบบนะครับ นี่หมุนเวียนอากาศในรถนะครับ ตัวนี้นะครับกดเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้แอร์ลงตัวแอร์ลงขาแอร์ลงขาแอร์ตัวนะครับ ลงขาเนาะอ่าอันนี้นะโอเคอ่ะมาดูตัวนี้ครับ เกียร์นะครับ เกียร์มีเป็นเกียร์ขั้นบันไดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เกียร์ขั้นบันไดเนาะตัวนี้เบรกมือโอเคใช้ได้ ที่ใส่แก้วน้ำหนึ่งสองนะครับอ่าที่วางแขนโอเค มีที่ใส่สำรับเพิ่มอีกโอ้โหสวยไปไหนเนี่ยนะครับ ราคาก็ถูกถูกมากตัวนี้นะครับสี่แสนเองสี่แสนสามนะครับสี่แสนสามไม่ใช่นี่นี่คือไมล์น้อยด้วยอีกต่างหากไมล์แค่แสนเดียวเองอ่ะผมบอกเลยถูกนะครับ ดูภายในอ่ะผมให้ดูภายในแบบกว้างๆเลยเป็นไงครับ ดูหรูหราไหมหรูหราสวยดีมีสไตล์นะครับ ตัวนี้เนาะนี่มีบอกเวลาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องเสียงตัวนี้เนาะเราสั่งเปิดเสียงจากไมค์นะครับเอ้ยจากพวงมาลัยนะครับ ผมเกิดเปิดตรงนี้เลย
เดิมบ้าง ในกรณีของสำหรับผู้สูงอายุท่านอื่น
โอเค อันนี้
หรือคนพิการอื่นที่อยู่ในชุมชนนะครับ
เบาเสียงนะครับ อ่านี่เบาเสียงนะครับอ่าผมขอเบาเสียงดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นะครับอ่ะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะครับ ตัวเลขสัญญาณชัดเจนนะครับอ่านั่นครับ เห็นนะครับนี่ครับไมล์แสนนะครับแสนสี่พันนะครับ ชัดเจนเนาะอ่าด้านบนมีอะไรมีที่กันแดดนะครับ ที่กันแดดให้มีกระจกนะครับมาด้วยแล้วก็หลอดไฟด้านบนติดนะครับ เวลาคุณลูกค้าอยู่ในที่เบิร์ดเนาะอ่าไฟส่องแผนที่อ่าไฟส่อง ก็ติดนะครับอ่ะตัวนี้ด้านข้าง คนขับก็มีกระจกให้โอเคหลอดไฟมี หลอดไฟติดนะครับโอเคชัดเจนอ่ะที่พักแขนมีหนึ่งสองสามสี่โอ้มีด้านของคนขับด้วยค่อนข้างดี ดีไซน์มาค่อนข้างดีนะส่วนตัวให้มาครบ ภายในให้มาครบอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอก ให้ไปดูข้างนอกตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวให้ดูข้างนอกตัวนี้สามารถคุณลูกค้าสามารถปรับนี่นะครับกระจกไฟฟ้าอ่ะให้ดู นี่นะครับ กระจกสามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับซ้ายขวาหน้าหลังตัวนี้เนาะสั่งเดินซ้ายขวาหน้าหลังได้อ่าปรับได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องอันนี้ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะไปดูว่าเครื่อง เสียงดังไหม ไปดูข้างในกันนะครับ ไปดูตัวเครื่องกัน ค่อนข้างเงียบนะผมออกมาข้างนอกแล้วยังเงียบนะนี่ปิดฝากระโปรงอยู่นะครับอ่ะผมเปิดฝากระโปรงให้ดู อ่ะนี่ครับมาดูฝากระโปรงตัวรถนะตัวนี้เป็นไงครับ ภายนอกดูสะอาดสดใสนะครับไม่มีรอย หกน้ำมันหรือรอยถอดนะครับอ่ะผมไม่ให้ดูใกล้ๆเลยเป็นไงครับ วี วี ที ไอ นะตัวเครื่อง มีคราบสนิมไหมไม่มีนะครับเพราะว่าทางศูนย์เราไม่รับรถตกน้ำนะครับรถจมน้ำเราไม่รับ มีการมีคราบน้ำมันไหมถ้ามีคราบน้ำมันแสดงว่ารถเคยถอดนะครับเคยมีปัญหาเครื่อง นี่นะครับรถเราไม่รับนะครับทางศูนย์เราไม่รับเนาะ อ่าเคย ชนไหมสังเกตง่ายๆเลยครับดูนี่โครงตัวนี้นะสีเดียวกับรถไหมถ้าสีเดียวกับรถนะครับอ่าไล่จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายเนาะไล่ดูเลยครับหลายๆรอบเป็นไงครับสีเดียวกับรถแสดงว่ารถไม่เคยถูกชนนะครับดูฝากระโปรง ฝากระโปรงเป็นไง ฝากระโปรงเป็นไงฝากระโปรงนี่ครับสังเกตดูตัวนี้อ่าดูเป็นไงครับกลมเหมือนเดิมถ้าหากถูกชนนะครับมันจะเสียรูปนะตรงนี้ด้วยยางแผ่นนี้นะครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยแสดงว่ารถไม่เคยถูกชนอ่ามีมอกชัดเจนนะครับตรวจสอบได้ อ่าแผ่นฉนวนกันความร้อนสภาพดีโอเคใช้ได้นะครับโดยรวมตรวจแล้วรถคันนี้มือสอง ค่อนข้างจะดีออกมาได้ดีไม่น้อยของแท้ครับแล้วก็ลูกค้าสามารถตรวจสอบเลขตัวถังได้นะครับเพราะว่าเลขตัวถังจะเป็นตัว บอกข้อมูลนะครับชัดเจนเลยว่าเอ้ยรถคันนี้ มีประวัติยังไงอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนาะก็ถือว่าไม่แพง ราคาไม่แพงผมการันตีเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดฝาถังก่อนนะครับ โอ้ยจ้ะ ขอดับตัว รถก่อนเนาะ นี่นะครับเวลาดับก็แค่นี้เอง กดเลยครับ จบนะครับ อ่ะ มาดูกันตัวรถนะครับตัวนี้เนาะ ตัวรถของเรามันตัวนี้นะครับไม่แพงอยู่แล้วอ่ะอ่า นี่นะครับตัวนี้นะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะครับกับอัลติส หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผ่อนเริ่มต้นตอนนี้นะ อยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเอง ไม่น้อยไป สี่แสนหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจรถมือสองนะ โทรหาผม น็อตเพชรยนต์นะครับ ผมมีช่อง YouTube นะครับ สองช่องมีอ่าน็อตเก๋งมือสองกับน็อต รถยนต์มือสองนะครับ ฝากไปติดตาม ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมหน่อยนะ นะครับ ท่านใดที่ต้องการอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นใดยี่ห้ออะไรก็ ฝากมาคอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปเลยเนาะโอเคก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมรถของผมนะ ก็ สนใจนะครับ รุ่นใดก็เข้ามาเลยครับ โทรหาผมเลยก็ได้ คุยกัน ตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ด้วย แล้วก็ มี ฟรีดาวน์มีโปรขับฟรีด้วยนะ โปรขับฟรีก็มีนะครับ สนใจก็ติดต่อผมแล้วกัน โอเค สวัสดีครับ